Wake up สุดขีด เพราะการตื่นคือเป้าหมายของทุกชีวิต อาจารย์สันติธรรมเป็นสุขซุปเปอร์จูเนียร์ผู้ค้นพบวิธีการทางจิตยุคใหม่ การ confirm กับตัวเองคือการ confirm กับจักรวาล มนุษย์ทุกคนมีจิตสำนึกของพระเจ้า มีจิตวิญญาณของพระเจ้าอยู่ ไม่มีใครโง่หรือไม่มีใครฉลาดกว่ากัน ไม่มีใครจริงหรือปลอม มีแต่สัจธรรมที่มันกำลังแผ่ซาบซ่านออกมาจากหัวใจของเรา ทั้งหมดเนี่ยมันคือกระบวนการเชื่อมต่อในโลกใหม่ พวกเรากำลังเชื่อมต่อกับผมกับจักรวาลโดยตรง เมื่อเราเข้าถึงภายใน เราจะเข้าถึงพลังอำนาจของจักรวาลที่มันอยู่ในตัวเรา หัวใจของเราคือกุญแจไขรหัสลับของจักรวาลเมื่อไหร่ที่เราเข้าถึงความรักที่ไร้เงื่อนไข เข้าถึงหัวใจที่เต็มไปด้วยความกรุณาปราณีและสลาย สามารถสลายตัวตนความยึดติดอยู่กับอัตตาได้ เราจะเข้าถึงความสำเร็จตัวตนที่อุดมสมบูรณ์แบบที่เราไม่ต้องไปอธิบาย ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร หรือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับมนุษย์คนใดบนโลกใบนี้ เราจะเข้าถึงความอิ่มเอมอิ่มเต็มเป็นความรู้สึกถึงการเติมเต็ม fulfill มันจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน
ความร่ำรวยที่เป็นนิรันดร์ความสำเร็จเหนือโลกความสำเร็จที่มันจะดึงดูดวัตถุธาตุแก้วแหวนเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยวัตถุธาตุของจักรวาลมาตอบสนองกับความรู้สึกของจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเรา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็จะเป็นเรา เพราะมันคือสิ่งที่เรารู้สึก เราจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึก และเราจะรู้สึกในสิ่งที่เราเป็น เมื่อเราเข้าถึงความลับระดับจักรวาลในระดับของการวาร์ปสูงสุดแล้ว เราจะรู้ว่ากระบวนการวาร์ปโค้ชคือการเชื่อมต่อในระดับของจิตวิญญาณชั้นสูงที่เรียกว่า Super Consciousness เป็นความลับที่ทำให้เรารู้ว่าการตื่นรู้ของการมีสติจะทำให้เรามองเห็นโลกในมันเหนือกว่าทำให้เราเข้าถึงความเป็นพระเจ้า ความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวกันกับชีวิต ซึ่งมันได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้ว เราได้รู้สึกกับมัน ได้สัมผัสกับมัน ได้เชื่อมต่อกับมันแล้ว ความรู้ไม่ได้เปลี่ยนผู้รู้เท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล จิตวิญญาณของเราเข้าถึงความรู้สึกที่ทรงพลังเอิบอิ่มทะลุทะลวง DNA ของเราที่ผมพูดว่าเหมือนบริเวณใจกลางสมองมันเกิดอานุภาพของคลื่นไฟฟ้าระเบิดขึ้น คล้ายกับระเบิดปรมาณูลูกเล็กมากที่สุด เกิดขึ้นในเซลล์ของเรา ผ่านสมอง ผ่านจักรวาลภายในตัวเรา ตื่นรู้และตกผลึกภายในตัวเราก่อนจะสั่นสะเทือนอานุภาพไปทั่วทั้งจักรวาลนี่คือการวาร์ปจิตที่พวกเราเชื่อมต่อกับจักรวาลโดยตรง เมื่อเราตื่นรู้ว่า ความลับของชีวิตคือการตื่นขึ้นจากความฝัน ความลับของชีวิตคือเราต้องปลุกตัวเราเอง ไม่มีใครมาปลุกเราได้หรอก เราทุกคนต้องรู้ซึ้งถึงชีวิตของตัวเอง ต้องตระหนักรู้จากชีวิตของเราด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่จักรวาลกำลังส่งข้อความบอกถึงสุดยอดวิชาความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้พวกเราทุกคน เราเป็นจิตวิญญาณที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ขั้นสูงสุดของการเป็นมนุษย์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ การสะท้อนกับ reaction ออกจากวงจร ออกจากสังโสสารวัฏซึ่งเราต้องตื่นรู้ เราต้องวาบต้องตระหนักรู้ ต้องมีชีวิตชีวา วันนี้เราจะค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ของจิตวิญญาณของเรา มองเห็นชีวิตที่มันตื่นรู้การรู้แจ้งเห็นจริง enlightenment รู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้งการที่เราโปรแกรมจิตเพื่อให้เข้าถึงชีวิตเข้าถึงการตื่นรู้อย่างมีสติปัญญาจากการตื่นรู้จากบทละครที่เราเล่นมาหลายบทหลายตอนหลายภาคหลายภาคหลายภพหลายชาติ การตื่นรู้จากตัวตนเก่าที่หลงยึดมั่นชาติภพแล้วชาติภพเราจะลืมไปว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอ่ะคือความเป็นอิสระจากตัวตนเราต้องตระหนักรู้อย่างแท้จริง และเลิกทำตัวงี่เง่าเลิกยึดติดกับการสร้างภาพหรือใช้ชีวิตแบบเปลือก ไปแบบเปลือกไปวันๆและเข้าถึงชีวิตที่มันลึกซึ้งที่สุดซึ่งมันอาจจะ ลึกเกินกว่าจะกล่าวได้เป็นภาษาได้ เกินกว่าจะติดยึดในตัวตนที่พวกเราใช้คำว่าอิสระ จากตัวตนมันเป็นความรู้ที่ไม่ได้เรียนรู้จากห้องเรียน ไม่ได้เรียนรู้จากการท่องจำหรือการอ่านหนังสือ แต่มันเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากปัญญาที่เรียกว่าประจักษ์แจ้งแห่งปัญญาญาณแห่งญาณทัศนะ แห่งการตื่นรู้อย่างแท้จริง ซึ่งเรากำลังรู้สึกกับชีวิตของเราในวินาทีนี้ในลมหายใจนี้ ประสบการณ์นี้การว้าร์ปเข้าไปในกระบวนการของการค้นพบความลับที่ยิ่งใหญ่ คือการมีสติอยู่กับลมหายใจ คือการตื่นรู้ของชีวิตทุกลมหายใจ คือการมองเห็นความเป็นจริงที่เหนือกว่า เป็นความเป็นจริงที่ทำให้เราทะลุทะลวงและไม่ต้องติดอยู่กับโลกมายาแห่งนี้อีกต่อไป ประสบการณ์ของชีวิตที่ล้ำค่าคือการตื่นรู้จะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันสุดยอดมาก มันเจ๋งมาก มันยอดเยี่ยมมากที่สุดนี่คืออารมณ์และความรู้สึกที่เรากำลังตื่นรู้ตื่นและรู้สึกถึงชีวิต ที่พวกเราอาจจะบอกว่ามันเป็นการรับรู้คือประสบการณ์ที่เราเรียกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ยิ่งใหญ่กว่าตัวตนเหนือตัวตนนี่คือการค้นพบความลับที่เรารู้สึกได้ในวันนี้ มันคือกระแสของคลื่นความถี่ที่เรากำลังรู้สึกถึงกระบวนการของชีวิตเรากำลังสัมผัสและตระหนักรู้ อย่างแท้จริง
นี่คือการค้นพบความสุดยอดในชีวิตคือความลับของจักรวาลที่ถ่ายทอดผ่านกระแสจิตเราใช้ชีวิตทุกโมงยามทุกวินาทีทุกลมหายใจด้วยความปรารถนาแน่ๆว่าเราจะใช้ชีวิตในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราจะใช้ชีวิตอยู่เหนือพรหมลิขิตอยู่เหนือชะตาลิขิต